สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอในส่วนของการ ฟักมดนะครับ จากฟักธรรมดานะครับ ซึ่งมดมันก็จะแบ่งเป็น มี3กลุ่มนะครับ ที่เป็นมดพิเศษนะครับ มี1มดยิงนะครับ มดลำเลียง แล้วก็มดกาดนะครับ ซึ่งการฟักมดแบบนี้นะครับ จะเป็นมดพิเศษทั่วไปเลยนะครับแล้วก็เป็นมดที่ใช้ในการ ใช้ในกองทัพนะครับ ในการนำขบวนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นออกล่าหรือลำเลียงต่างๆนะครับ ก็ใช้มด 3กลุ่มนี้นะครับ ซึ่งการฟักเนี่ยปกติทั่วไปเนี่ยเราก็จะใช้ ตามรูปนะครับ แล้วก็มาที่ฟัก แตะที่ฟักปุ๊บแล้วก็จะเลือกนะครับว่า จะฟักตัวไหนนะครับ แต่โดยปกติทั่วไปเราจะฟักตัวที่สูงสุดนะครับ เพราะว่ามันมีความสามารถสูงสุดนะครับ แตะเสร็จจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้รายละเอียดนะครับ มดตัวนี้ที่ชื่อว่ามดน้ำผึ้งปลอมนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดการโจมตีการป้องกันนะ 5 HP ความจุการสปีดเดินทัพนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มีอยู่แล้วนะครับ 22,928 นะครับ อันนี้คือมดน้ำผึ้งปลอมนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่ฟักไปแล้วนะครับฟักไปแล้วมันจะมีสังเกตในมดต่างๆ มันจะขึ้นมาสังเกตตัวนี้นะครับ ตัวลูกศรตัวนี้นะครับ คืออะไร ก็คือการกลายพันธุ์นะครับ การกลายพันธุ์นั่นเอง จาก มด ลำดับที่ 5 หรือ6นะครับ มันก็จะขึ้นไปตรงนี้ นะครับ มันจะเป็นการอัปเกรดนะครับ เป็นการอัปเกรดเหมือนกลายพันธุ์นะครับ จาก นี่นะครับ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มากองทัพ นะครับ ถ้ามันขึ้นตำแหน่งนี้นะครับ นี่ มีลูกศรตรงนี้คือสามารถ กลายพันธุ์ให้สูงขึ้นได้นะครับ จาก 5 เป็น 6 นะครับ จาก 5 เป็น 6 นะครับ ตัวนี้ นะครับแบบนี้ แล้วก็แตะ ครับ แล้วก็มันก็จะให้ กลายพันธุ์นะครับ โดยจะใช้ทรัพยากรตรงนี้นะครับ ใช้เท่าไหร่ นะครับจำนวนนะครับตรงนี้ แล้วก็เวลาตรงนี้นะครับ อันนี้คือใช้การ กลายพันธุ์นะครับ แต่ละ ประเภทก็จะมีค่าที่แตกต่างกันนะครับ ค่าทรัพยากรในการกลายพันธุ์นะครับ ที่แตกต่างกัน นะครับ ตัวนี้ 2,480 นะครับ 2,480 มี 2,580 นะครับ แตกต่างกัน ทรัพยากรก็แตกต่างกันนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการกลายพันธุ์นะครับ เราจะมากลายพันธุ์ตัวนี้ปึ้ง ตัวนี้ แล้วก็ กลายพันธุ์ ปึ้ม มันจะขึ้นเวลาที่จะต้อง กลายพันธุ์นะครับ จาก 5 ไป 6 นะครับ แล้วก็เสร็จระหว่างนี้เราก็รอ นะมันจะขึ้นเวลาตรงนี้ นะครับ เวลาตรงนี้ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ การฟักมด แล้วก็การกลายพันธุ์ครับ